การตั้งค่านะคะ แล้วก็บันทึกวิดีโอย้อนหลังนะคะ กดเข้าตรงแอปนะคะ แล้วกดด้านบนเห็นไหมคะ มีจุดก็กดตรงนี้มาจะโผล่ออกมามีการตั้งค่านะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือการตั้งค่าถ่ายวิดีโอนะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้กดคำว่าถ่ายวิดีโอใช้มือถือนะคะ แล้วก็ให้กดคำว่า TF Switch บันทึกนะคะ แต่บางรุ่นไม่มีนะคะ สีเขียวตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะทำทุกอย่างด้านบนนี้นะคะ ให้กดคำว่าการ์ดนะคะ SD formatting คือเราต้องล้างเมมก่อนการบันทึกนะคะ แล้วก็มากดถ่ายวิดีโอโดยใช้มือถือ แล้วก็ให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเครื่องใครไม่มีสีเขียวไม่เป็นไรค่ะ กดแค่ถ่ายวิดีโอโดยใช้มือถือ แล้วก็ format mem แค่นั้นค่ะ การตั้งค่านะคะ แล้วก็บันทึกวิดีโอย้อนหลังนะคะ กดเข้าตรงแอปนะคะ แล้วกดด้านบนเห็นไหมคะ มีจุดก็กดตรงนี้มาจะโผล่ออกมามีการตั้งค่านะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือการตั้งค่าถ่ายวิดีโอนะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้กดคำว่าถ่ายวิดีโอใช้มือถือนะคะ แล้วก็ให้กดคำว่า TF Switch บันทึกนะคะ แต่บางรุ่นไม่มีนะคะ สีเขียวตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะทำทุกอย่างด้านบนนี้นะคะ ให้กดคำว่าการ์ดนะคะ SD formatting คือเราต้องล้างเมมก่อนการบันทึกนะคะ แล้วก็มากดถ่ายวิดีโอโดยใช้มือถือ แล้วก็ให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเครื่องใครไม่มีสีเขียวไม่เป็นไรค่ะ กดแค่ถ่ายวิดีโอโดยใช้มือถือ แล้วก็ format mem แค่นั้นค่ะ